สวัสดีครับ อันนี้คือวันแรกของ APT Hanoi Billion นะครับ ยังไม่ทันเล่นอะไรเลยเนี่ย คิวยาวมากเลย แบบยาวมากๆ ใครเล่น Side Event เนี่ย เหนื่อยหน่อย เวลาสมัครเนี่ยเยอะมากเลย แต่ว่าใครที่มาเล่น High Roller นะ ได้ยินว่าไม่ต้องยืนคิวนะครับ High Roller the best Main Event ผมคิดว่าน่าจะเกิน1,000คนอีง่ายๆเลย ผมว่าอาจจะ 2,000 คน น่าจะเบรกหลาย record อยู่ครับ แล้วที่ผมเห็นนะครับ local player เป็นหลัก แต่ก็เห็นหน้าใหม่คนไทยแบบเยอะมากเลย ถ้าผมเดาคนไทยมา 60 กว่าคน แค่วันนี้นะ หน้าใหม่ประมาณ 10 กว่าคนแล้ว ที่เราดูตรงนี้นะ มีประมาณ 90 ถ้วย หวังว่าชาวไทยเราน่าจะยกอย่างน้อย 3 ถ้วยนะครับ เอากลับบ้านสัก 50 ล้านบาท
มาถึงแล้วนะฮะ Asian Poker Tour Hanoi Billions นะครับ เดินทางมาลงจากเครื่องบินมาประมาณ 4 โมงตรงมาที่ NCC แห่งนี้เลย แล้วก็คนเยอะมาก ๆ คือตอนนี้โป๊กเกอร์มันกำลังบูมมาก ๆ เลยนะฮะ ทั้งที่เวียดนาม ทั้งในเอเชียเองก็ตาม รายการแรกเวียดนาม National Cup นะครับ ลงไปน่าจะมีประมาณสัก 25 Big Blind ฮะเอาฤกษ์เอาชัยรายการแรกหน่อย Let's go. วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตมาพูดถึงโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งแน่นอนว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่มีทัวร์นาเมนต์ก็เป็นเหมือนกีฬาทุกชนิดบนโลก ลองคิดภาพของทัวร์นาเมนต์อย่าง UEFA Champions League อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน เริ่มจากการแบ่งกลุ่ม ทีมแพ้ก็ออกไปตกรอบกันไป หรือว่าจะเป็นการแข่งขันเทนนิสมาแข่งกันตีกันไป คนที่แพ้ก็ตกรอบกันไปโป๊กเกอร์ก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วกัน นี่คือโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์101 ขั้นแรกเลยมีคนถามว่าการมาสมัครทำยังไงได้บ้าง สมมติเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์โดยทั่วไปเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้ามาสมัครได้เลย อาจจะต้องมีการสมัคร member card ของทัวร์นาเมนต์นั้นๆก่อน อย่างเช่นผมมา APT เนี่ยก็จะต้องมี APT Member Card ก่อน หลังจากนั้นก็ทำการสมัครได้เลย บอกเขาไว้ว่าจะมาสมัครรายการนี้ครับ จะมาสมัคร Main Event จะมาสมัครเทอร์โบแล้วก็จ่ายตังค์ไป ค่าสมัครก็จะเท่ากัน ผมเล่น Main Event ค่าสมัคร 1,500 ดอลลาร์ทุกคนก็จะต้องจ่าย 1,500 ดอลลาร์เท่ากันนะครับในการสมัคร Main Event พอจ่ายค่าสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่า แต่ละคนได้ชิปเนี่ยเท่ากันไหม ถ้าผมขอจ่ายเยอะกว่าได้ชิปเยอะกว่าเปล่า ไม่ใช่นะครับ ทุกคนจะต้องได้ชิปเท่ากันทั้งหมดนะครับ ซึ่งเริ่มต้นก็แล้วแต่ว่าทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ อาจจะเริ่มต้นที่ 10,000 30,000 200,000 250,000 แต่ไม่ว่ายังไงเมื่อสมัครเข้ามาแล้ว หรือว่าคุณ bust ปุ๊บไป rebuy หรือว่า re-enter กลับเข้ามา starting stack ก็คือเท่ากันทุกคน สมมติว่าคุณนั่งไปนานๆ คุณ run deep มากๆ แต่ว่าเฮ้ยเมื่อยละอยากเลิกเอาชิปนี้ไปขึ้นเงินเลยได้ไหม ไม่ได้นะฮะโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยพักได้เบรกได้ คือเดินไปเข้าห้องน้ำได้ แต่ว่าเราจะไม่มีการแบบพอพอกันทีว่ะเพราะว่าชิปพวกนี้นี่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเล่นทัวร์นาเมนต์เท่านั้น ชิปในที่นี้นี่ไม่ใช่จำนวนเงินที่แท้จริงนะอันนั้นเป็นแบบ cash game นะครับเป็นโป๊กเกอร์อีกแบบหนึ่งต้องเล่นต่อไปจนกว่าที่เราจะ bust นั่นเอง การ bust เนี่ยคือการโดนกินชิปจาก pot นู้น pot นี้กระทั่ง stack ของเราหมดไป อันนั้นถึงจะสามารถเลิกเล่นได้ ไปทำอะไรก็ทำเลย นอนเลยก็ยังได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแข่งขันแข่งขันกันไปนะครับจนกระทั่งเหลือคนประมาณ 12-15%อย่างเช่นสมัคร100 คน เหลือประมาณ 12-15 คน เขาก็จะเริ่มเข้า phase ที่เรียกว่า in the money คำว่า in the money นั่นก็แปลว่าฉันได้ตังค์คืนละ ฉันได้ค่าสมัครคืนบวกกับรางวัลอีกนิดหน่อย ซึ่งก็จะค่อยๆ สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับที่คุณจบ อย่างเช่นถ้าสมมุติคุณจบที่ประมาณ 10 11 ก็จะได้ตังค์ประมาณนึง แต่พอเข้าช่วง final table ช่วง top 5 top 6 เนี่ย เงินรางวัลมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็มาจากค่าสมัครของทุกคนนะครับในรายการนี้ที่สมัครเข้ามา กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า prize pool นั่นเอง อย่างเช่นสมัคร 30,000 มี 100 คน prize pool ก็จัดไปแล้ว 3 ล้าน แบ่งสรรปันส่วนกันไป ช่วงที่ก่อนเข้าสู่ ITM มันจะเรียกว่า bubble นะฮะหรือว่าฟองสบู่ สมมุติว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ย min cash อยู่ที่ 38 คน แล้วมีผู้เล่น 39 คน อันนั้นคือ stone bubble เลย ก็คือแบบ bubble ใกล้ที่จะแตกแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยเริ่มอยากจะได้เงินคืนอ่ะก็เลยต้องเล่นแบบ tight กันเป็นพิเศษ ทีนี้ pay jump หรือว่าเงินที่เพิ่มขึ้นในแต่ละอันดับที่เราจบจะเริ่มมีความหมายนะฮะในช่วง late ๆของทัวร์นาเมนต์เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยต่อให้ชิปเราอยู่อันดับกลางๆ แต่ว่าถ้าเราตกก่อนผู้เล่นที่มีชิปน้อยกว่าเรา มันก็รู้สึกเสียดายใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆเราชิปอันดับกลางๆแต่เราไปตกก่อนคนที่ชิปน้อยซะงั้นทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยคิดกันตามหลักความเป็นจริงคือคนชิปน้อยเนี่ยก็ควรที่จะตกก่อนเรา เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย pay jump หรือว่าช่วงของ ICM มันก็จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะฮะก็ต้องดึงจุดนี้เนี่ยมาคำนวณในการเล่นของเราด้วย pay jump มันก็ยิ่งเยอะเมื่อยิ่งสูง อันดับ 10 ไป 9 อาจจะเพิ่มประมาณนิดนึง แต่พอ 9 ไป 8 เริ่มเยอะขึ้น 8 ไป 7 นี่โหจัมเยอะเลย ซึ่งที่ 1 ก็จะได้เยอะที่สุด ช่วงอันดับ 2 กับอันดับ1นี่แหละจะเป็นช่วงที่ pay jump มาเยอะที่สุด บางคนก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยอยากที่จะเข้าสู่ช่วงของ Final Table บ้าง ถามว่า Final Table เข้ายังไง อันนี้แล้วแต่รายการเลย ถ้าเป็นรายการแบบ 6 max Final Table ก็คืออาจจะประมาณ 7 คนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นรายการที่แบบเป็น 8 max เป็นแบบ full ring ปกติทั่วไป Final Table ก็อยู่ที่ 9 คน นี่แหละฮะก็คือ Tournament Poker
ตอนนี้ APT เขามีกิมมิกน่ารักน่ารักนะครับ ก็คือ buy in tournament ไหนก็ได้เนี่ยเขาจะได้อันนี้มาเป็นแบบ peel and play ก็คือจะมีแบบพวกของชำร่วย เฮ้ย ได้ P เมื่อวานได้ A เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสะสมได้ APT เนี่ยจะได้ High Roller Seat ในวันที่ 9 ธันวา แต่เขาแอบบอกว่าตัว T มันหายากมาก แต่ว่าตอนนี้ผมได้ A กับ P มาแล้ว ไป ต่อแถว
อะไรดีวะ อย่างนี้เหรอ
เราก็เดินทางมาลง Mystery Bounty Hunter Flight A ลงไปก็น่าจะมีสัก 30 big 20 กว่า big อะไรเงี้ย จะลง Flight B แต่ว่า Flight B เลื่อนไปเป็น 2 ทุ่ม รู้สึกว่าดึกเกินไป เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเข้า Day 2 เราก็เริ่มตอน 11 โมง เพราะฉะนั้นเราจะไป Mystery Bounty Hunter Flight A 2 วันแรกก็เล่นวันละรายการก็ bust หมดเลยทั้ง 2 รายการก็หวังว่าอันนี้แหละจะเป็น cash แรกของเราในทัวร์นาเมนต์นี้ ตอนแรกจะลง Sunday Super Stack แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วพอเวลาคนเยอะอะมันจะเข้าใกล้รางวัลลำบากไงเราเลยมาลงรายการที่เข้าใกล้รางวัลได้ง่ายกว่า เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย ลง Single Day High Roller ครับวันนี้ ปกติ Single Day High Roller ก็คนไม่ค่อยเยอะนะ นี่ 200 แล้วนะ เข้าแถวเล่นกันไป
วันนี้ลงรายการ Single Day High Roller คนสมัครตอนนี้ถึง 200 แล้ว มีคิวแล้ว 2 ชั่วโมงก่อนที่ดูอ่ะ มี 3 ชื่อไทยที่ไม่รู้จักเลย สุดยอด คนไทยมาเล่น High Roller กันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนพี่โอแทงผมแบบ A หาย ติดทิป A เออพี่ว่าน่ามี A ย้ายโต๊ะครับเบรกโต๊ะเบรก 4 8 อยู่ไหนวะ
สวัสดีครับ กวาง AB Normal ครับ รายการแรกกำลังจะลงเล่นนะครับผม Satellite นะครับ ชิงตั๋วเพื่อเข้าเล่น Main Event ในวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากเชียร์กันด้วยนะครับผมไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมคนแข่งเพียบเลยรายการนี้ ก็ถือว่าเป็นการ warm up นะครับ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าแบบ warm ข้อมือแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับผม
และก็ยังมีคนไทยนะครับที่มา APT เป็นครั้งแรกมาเล่น live tournament ครั้งแรกอีกคนนึงก็คือพี่กวงแกะกล่องนี่ฮะหนุ่มเสื้อน้ำเงินคนนั้นนะพี่กวงก็ตอนนี้กำลังเล่น Satellite เพื่อที่จะไปเล่น Main Event อยู่ครับตอนนี้เราก็ต้องช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่กวงกำตั๋ว Satellite กำตั๋ว Main มาให้ได้ สมมุติว่าเราต้องได้ 75,000 เพื่อจะได้ตั๋วใช่ไหมฮะเราเอา 75,000 ไปแลกตั๋ว แล้วก็ชิปที่เหลือเราจะ distribute ไปที่โต๊ะของเราเลยคือสมมุติว่ามีแสนแสนหนึ่งเหลือ 30,000 ก็เอา30,000 ที่เหลือไปแจกให้กับคนรอบโต๊ะประมาณนั้น คิดเลขไม่ค่อยเก่งเนี่ยเลยไม่ค่อยเก่งไงโป๊กเกอร์ ถ้าคิดเลขเก่งก็แชมป์ไปแล้ว
Sunday Super Stack ครั้งแรกเลย น่าจะเป็นเพราะว่าได้อันนี้มาหรือเปล่า รอบนี้เล่นทั้งหมด 555 คน แล้วก็ ITM ทั้งหมด 79 คน
พลังอันนี้ครับ ก็เลย ITM
นะของก็ดีจริงๆนะ ติดไว้เลยดีกว่า ที่ 55 จาก 555เห็นไหมเลขสวยเลย 5555
เราอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับโป๊กเกอร์คลับ
เป็น local club เนาะใช่ไหม
เล็กๆนะ local
local club ใช่
แต่ขอแนะนำตัวก่อน
ครับ
ผมเอ็มนะครับนพจักรกตนนท์นะครับ นี่คือพี่ปิง
ผมปิงครับเรียงไกลครับ ตอนนี้เรียกว่ากำลังสั่งสมประสบการณ์ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจับชิปจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการจับชิปจริงๆ
อืม
หรือบรรยากาศ tension ความกดดันจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากลองสนามจริง
ฮะ
แล้วก็นั่นแหละ ก็พอคุณบอกว่ามันมีแบบโป๊กเกอร์ที่เวียดนามเขาถูกกฎหมายไงใช่ไหมผมก็ขอมาแจม
คือเราเชื่อว่าความสนุกของการเล่นโป๊กเกอร์มันไม่ใช่แค่แพ้ชนะไง
อืมอืมอืม
มันเป็น feel ที่ได้เจอหน้าคนได้เห็นบรรยากาศต่างๆด้วย
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเอาเนี้ยช่วงสิ้นปีก็ช่วงพักผ่อนแล้วก็เลย ชวนเพื่อนๆมากันครับ
ผมเล่นโป๊กเกอร์มานานมากๆหมายถึงว่าเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยครับประมาณสักมต้น
อืม
ผมเล่นกับญาติ
อ่า
ตอนนั้นต้องเป็นแบบผมว่าโป๊กเกอร์มันยังถูก ไม่รู้อ่ะมันไม่ฮิตเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม
แล้วผมก็เคยรู้จักว่ามันเล่นยังไงแล้วผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นหลังจากนั้นพอญาติโตก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลย
อืม ตอนนี้มีเพื่อนแล้ว
ตอนนี้มีเพื่อนแล้วมีอยู่คนเดียวพอรู้จักคุณเนี่ย
อ่า
แล้วคุณก็ บอกว่าคุณเริ่มเล่นโป๊กเกอร์อยู่ช่วงนั้นผมว่าโป๊กเกอร์ community มันเริ่มเห็นเนาะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงที่แบบผมว่าปาเต็ดเป็น milestone หนึ่งนะที่ทำให้เราเห็นมากขึ้นว่าเอ้ยมันมีคนกลับมาเล่นโป๊กเกอร์กัน
อืมอืม นะ
เยอะคนไทยอะไรเงี้ยฮะ
พี่สิทธาเงี้ยเนาะ
เออใช่ครับพี่กุลเนี่ยครับใช่ครับใช่ครับผมก็เลยแบบเออมันมีที่ทางให้เราเล่นว่ะผมก็เลยมาเกาะ
ปาเต็ดพี่สิทธานะเออ
อาศัยว่าเฮ้ยคุณไปเล่นที่ไหนอ่ะ
อ่า
ผมขอไปแจมด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเอ็มเขาก็เริ่มแบบชักนำเราเข้าวงการแต่ก็ตั้งเป้านะหมายถึงว่าผมไม่ได้เล่นเพราะว่าแบบเหมือนเล่นเอาสนุกอย่างเดียวอ่ะผมก็ตั้งเป้าผมอยากเก่งขึ้นแล้วสามารถลงทัวร์นาเมนต์แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างอ่ะเออผมเห็นคนอื่นได้ถ้วยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตั้งไว้เป็นปลายทางก็ดีเราจะได้พัฒนาตัวเอง
อ่า อืม อืม อืม
ผมมี growth mindset
น่ะเติบโตพัฒนาการ บรรยากาศอุตสาหกรรมโป๊กเกอร์ในเวียดนามแล้วกัน ก็จะเห็นแบบเนี่ยคนไทยก็มาใช่ไหมคนญี่ปุ่น คนเกาหลี แล้วคนเวียดนามเองก็มา
อืมอืมอืม
แล้วเห็นบางทีบางคนเราก็เล่นไปด้วยก็คุยเขากับเขาไปด้วยไง ก็จะมีแบบบางคนเขาก็ทำงานประจำ
อืมอ๋อ
เพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ย local club ที่เนี่ยเขาจะมีทัวร์นาเมนต์ทุกวัน แล้วก็จะมี
เออเมื่อกี้เห็นปฏิทินมีตลอดเลยนะเหมือนเขามีตลอดเลยใช่ใช่
ทุกวัน แล้วจะมีตอนเย็นเป็นทัวร์นาเมนต์แบบเล็ก ๆ แบบว่าค่าสมัคร500 บาทเงี้ย
buy-in มันเล็กๆหน่อยจับต้องได้
เออ ใช่ บางคนเขาก็เหมือนแบบเลิกงานปุ๊บ6 โมงเย็นก็มาเล่นแบบทุ่มหนึ่งก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ย
เออเออเออ อืม
แต่รู้สึกว่าเออมันก็รู้สึกแบบเนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในเมือง
ใช่เนาะมันอยู่กลางเมืองมาก
เออ
ผมว่ามันเป็นโอกาสให้เขาฝึกตัวนะผมว่าอย่างผมก็จะรู้สึกว่าพอราคา
ใช่
buy-in มันไม่ได้สูงมากอ่ะ
อืม
เราสามารถลงมาลองกับทัวร์นาเมนต์นี้ได้ง่ายหน่อย
ใช่ ซึ่งมันเหมือนว่าพอ buy-in มันเล็กอะอย่าง500มันเหมือนรู้สึกความรู้สึกเราก็ไม่ได้แบบ เอาจริงๆมันเพื่อความสนุกและความบันเทิง
อืมอืมอืม
เพราะว่าต่อให้ชนะไปมันก็อาจจะแบบ 5,000 บาทอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ได้มันแล้วมันไม่ได้กดดัน
อืมอืมเออใช่มันไม่กดดัน
มันก็รู้สึกแบบฝึกเล่น มันไม่ได้ว่าแบบ ไม่ได้เครียดแบบเชี่ยแม่งพลาดกูแม่งแบบเสียดายเงินว่ะอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ลองเล่นไปเรื่อยๆได้
ใช่จริงจริง
พอเป็นการฝึกสนาม อย่างที่เราบอกนะ มันต้องคิดแยกกันระหว่างคนที่มาเล่น กับคนอื่น ๆ ที่อยู่รอบๆคนรอบๆเนี่ยได้ประโยชน์คือแบบ dealer โรงแรมร้านอาหาร
อืม อืม อืม
คนเสิร์ฟอาหาร คนจัดพวกนี้คือมันเป็นเหมือนว่ามันก็คือการสร้างงานนะ
เออจริงจริง
แล้วสำหรับเราอ่ะคือ อาจจะเป็นแบบอย่างเรามันมีสติคืออะไรเล่นอะไรมันไม่ได้แบบเสียขนาดแบบใช้เงินเก็บอะไรมาเล่นไงมันเล่นแบบ 500 บาท1,000อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เราควบคุมได้เออเราก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้ามีมันก็จะเป็นเกมกีฬาจริง
อืม ผมรู้สึกเหมือนกันกับพอมันเป็นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ปุ๊บอะความรู้สึกมันแตกต่างนะมันก็เหมือนเราสมัครเล่นกีฬาว่ะสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรา
ๆอืม
register เข้าไปแล้วก็ไปแข่งขัน
อืม
แพ้เราก็ตกรอบ
ใช่
ชนะเราก็ win แล้วก็ได้รางวัลผมว่ามันคืออีก mindset หนึ่งเลยอะที่ผมว่าถ้าคนที่ยังไม่ได้เข้าใจคำว่าทัวร์นาเมนต์อาจจะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
แต่ผมมองว่าพอมาเวียดนามมาสองครั้งแล้วเนาะแล้วเราเห็นจริงๆว่า dynamic ของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์อะมันดีนะ
อืม
มันมีทั้งเรื่องการท่องเที่ยว มันมีบรรยากาศของผู้คนจากทั่วโลกที่มาแล้วรู้จักประเทศนี้มากขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วมันเห็นเลยว่าเออเออเข้าใจแบบเนี้ยพอเดินเข้าไปในโรงแรมเราเห็นแบบ งานที่มันเกิดขึ้นเต็มไปหมดอะคนในโรงแรมมันเห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นอาหารข้างทางทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเออมันรู้สึกว่า
อืม
มันดูเหมือนมันเกิดขึ้นกับเราได้อะ
อืม
มันดูเหมือนมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้แล้วผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะดีนะผมนึกภาพแล้วเหมือนถ้าตัวเองไปเล่นแบบเนี่ยบินไปภูเก็ตแล้วมันมีโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นะโอ้โหมันทำไมคนมันจะไม่ enjoy ใช่ปะปีหน้าเดี๋ยวเรามาดู
อืม นะ นะ ก็น่าจะ high roller high roller คิดว่าก็รอ invitation จากไททัน คิดว่าอย่างไงซะตอนนี้เจสันคูนกับฟิลไอวี่ก็คืออยากเล่นกับเรา
ก็คือ
เขาก็จะดูว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่นพจักรอัตนนท์กับเกรียงไกรวชิระธรรมพรเนี่ย
จะมาเล่นกับเขา
จะมาเล่นไททันกับเขาสักทีหนึ่ง
ก็ให้เขารอไป
ไม่ว่าจะเป็นเจสันคูน สตีเฟนชิดวิกแดเนียลดากาโน
เยอะหลายคนทอมดูวัน
ทอมเดวอน ท็อปแท็บเนี่ย
โอ้
เออ
ข้ามไป
เออ ข้ามไป
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปลงแข่ง APT ต้องบอกว่าผมลงไปแล้วเป็นอีเวนต์ของ Turbo นะครับ ตอน3 ทุ่มครึ่ง เลขสวยอ่ะ 96 เลยนะ นี่ถ้า 99 นี่ผมว่าผมแชมป์เลยนะเนี่ย นี่
วันนี้นะคะก็กำลังจะเป็นการไปเล่นรายการ Hyper นะคะ เป็นรายการที่หวาน เคยเล่นหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรายการที่สนุกสำหรับหวานมากที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเชียร์หวานนะคะ ว่าหวานจะสามารถทำได้แค่ไหนค่ะ ไปกัน
คนไทย 8 คนนะ จากทั้งหมด 9 คน เยอะมากครับ
เรียบร้อยจ้ะ ตามระเบียบก็ hand ตะกี้ที่โดนก็เป็นผม pocket 4มัน short มากอะมันเหลือแค่ประมาณ 10 big เองก็เลยแบบ all in ไป ก็มีคนรับตามระเบียบครับ ถือว่า warm นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ วันนี้ warm ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ของจริง จะจัดแบบ นิ่ง ๆ เรียบ ๆ ค่อย ๆ ไป เจอกันครับ
To the exam. <laughs> They remember all the charts.
How to play Indian poker, but you have to bet on his card.
700. King.
Jack.
Oh. King.
Oh yeah,
King.
No,
<laughs> On the hat.
I won't pull one card.
So all the players can see all.
I just
Oh, snap call on the ace.
Never happened. Bye.
Hey, this
Nothing. รายการแรกสนุกนะคะ ถือว่าวันนี้มาลองบรรยากาศค่ะ แล้วก็คนไทยเยอะมาก ภาษาไทยแบบเต็มเลยอะในโต๊ะมีคนไทย 3 คนนะคะ แล้วก็ hand ที่ตกไปเป็น hand ที่โดนคนไทยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าถือว่าเราเป็นแบบ friendly match นะคะ เราได้แบบได้มิตรภาพที่ดีค่ะ เราก็โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองกันใหม่นะคะ ดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปนอนแล้ว บ๊ายบาย
ทีมไทยแลนด์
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 สวยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย วันเกิดลูกวันเกิดลูกวันเกิดลูกชาย วันเกิดลูกชาย
เดี๋ยวมาดูกันว่าการเล่น Main Event ของผมที่ Hanoi Billions จะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เป็น Main Event ที่ใหญ่ที่สุดเลย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคย ได้ stack แบบนี้มาก่อน
เอาอีกแล้วอ่ะ ทุกครั้งที่ผมเล่นอ่ะผมจะโดนพี่กวางทุกรอบแบบไพ่อะไรก็ไม่รู้
ถ้าประเทศไทยของเรามีคุณถาปณีเทหน้าตักก็มีผมนี่แหละครับ ที่เป็นนักข่าวภาคสนาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ TikTok Blue
Congratulations, final 91 players of the Double Stack Line A. You are now.